โดนแบบเดียวกัน โอ้โห หยิ่งทะลุทะเลเลยค่ะพี่ <laughs>
แต่เจนกินส์ไม่เงียบครับ เขากลับอังกฤษพร้อมกับใบหูของตัวเองที่ดองไว้ในขวดโหลแอลกอฮอล์
ฟังดูเหมือนของโชว์สยองขวัญเลยค่ะ แต่ที่พีคคือเรื่องนี้เงียบอยู่หลายปีนะคะ เหตุเกิดปี 1731 แต่สงครามเพิ่งเริ่มปี 1739 ห่างกันตั้ง 8 ปี
เพราะมันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองครับ ตอนนั้นนักการเมืองฝ่ายค้านอยากโจมตีรัฐบาล จึงเชิญเจนกินส์มาพูดต่อหน้ารัฐสภา แล้วเจนกินส์ก็จัดเต็ม ชูขวดหูของตัวเองขึ้นโชว์กลางสภาเลยครับ
โอ้ย แค่จินตนาการก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่ภาพนั้นมันกระตุ้นอารมณ์คนในประเทศมากจริง ๆ ค่ะ
กระแสชาตินิยมพุ่งกระฉูดครับ สื่อก็เล่นใหญ่ รัฐสภากดดันสุดๆ สุดท้ายรัฐบาลอังกฤษประกาศสงครามกับสเปน
แต่พูดกันตามตรงค่ะพี่ หูมันเป็นแค่ข้ออ้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ความจริงคือเรื่องผลประโยชน์เต็มๆ อังกฤษเคยได้สิทธิ์ค้าขายกับอาณานิคมของสเปน รวมถึงสัญญาค้าทาสที่เรียกว่าอาเซียนโต แต่ผลตอบแทนมันไม่คุ้ม เลยมีพ่อค้าหัวใสแอบลักลอบของเถื่อนเข้าไปเพียบ
สเปนเสียรายได้ก็บ่ยั่น ส่งเรือ